ได้ล่วงลับไปแล้ว โอ๋ อานนท์ สุวรรณเครือ นักแสดงรุ่นใหญ่เสียชีวิต ตุกเดือนเต็มแจ้งข่าวเศร้า พร้อมเปิดกำหนดการพิธีศพ แฟนผลงานร่วมไว้อาลัย วันนี้ 6 กรกฎาคม 2567 ตุ๊กเดือนเต็ม สาลิตุล ดารารุ่นใหญ่ โพสต์อินสตาแกรมแจ้งข่าวเศร้าของวงการบันเทิง กับการสูญเสียนักแสดงรุ่นใหญ่ไปอีกหนึ่งคน คือโอ๋ อานนท์ สุวรรณเครือ ซึ่งได้เสียชีวิตในวันที่ 6 กรกฎาคม เวลา 3 นาฬิกา โดยระบุว่า Rest in peace หลับให้สบายนะโอเพื่อนรัก วงการบันเทิงได้สูญเสียนักแสดงไปอีกหนึ่งท่านอานนท์ สุวรรณเครือ หรือโอ จากไปเมื่อเวลาประมาณ 3 นาฬิกา ของวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 ขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งกับตะและครอบครัวด้วยนะคะ หมายกำหนดการงานดังนี้ค่ะ วันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม เวลา 16 นาฬิกา รดน้ำศพศาลา 17 วัดธาตุทอง สวดสองรอบ 18 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา 30 นาที วันจันทร์ที่ 8 ถึงวันพุธที่ 10 กรกฎาคม สวดอภิธรรมเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที วันพฤหัสที่ 11 กรกฎาคม ถวายเพลเวลา 10 นาฬิกา ฌาปนกิจเวลา 17 นาฬิกา สำหรับโอ๋ อานนท์ สุวรรณเครือ เป็นนักแสดงเจ้าบทบาทที่มีผลงานมากมายทั้งภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์ และละครเวที บทบาทเด่นที่มีคนจำได้คือ พระมหาอุปราช ในภาคละครโทรทัศน์เรื่อง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทางช่อง 3 รวมถึงบทพ่อเพิ่ม พี่ชายของแม่พลอย ในละครสี่แผ่นดิน ทางช่อง 3 นอกจากนี้ยังมีบทบาท พระยาพิชัยรณฤทธิ์ จากภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภาค 2 ประกาศอิสรภาพ และภาค 5 ยุทธหัตถี ทั้งนี้พบว่าโอ๋ อานนท์ในช่วงหลังมีปัญหาด้านสุขภาพ ทำให้ห่างหายไปจากงานแสดงก่อนเสียชีวิตอย่างสงบ